เอ็ม ยู ที เจ็ดเก้า อุ้ม ทวีพร พริ้งจำรัด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม สาวเพชรบุรีกลับมาทำตามความฝันอีกครั้ง เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบาย แต่มีไฟ มีความขยัน พยายาม อดทน และไม่เคยท้อกับโชคชะตาตัวเองสักครั้ง